อุ้ยพี่น้องจ๋า พุ่นนะเบิ่งเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อ อู้ น่ากินมาก ละมุนในลิ้นเลย ทั้งหวานทั้งมัน มันคือแซ่บแท้เนาะ
ตะล่อนต้อนเต้นนี่ของลุงใจ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง พากันกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาล้างมัน เพื่อเอาไปทำเมนู จะเอาไปนึ่งแล้วก็จะเอามาทอดจ้ะ ชุบแป้งทอดบอกหรือว่าสีทอดแบบเป็นคือทอดกล้วยฉาบเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ค่ะของลุง เพิ่นแบ่งมาให้นี่จ้ะเพิ่นแบ่งมาให้3-4หัว เพิ่นบอกว่าไปขุดเบิ่งดูอยู่นาค่ะบ่แม่นมันใหญ่เบิดระบบก็เลยพากันไปขุดในคลิปก่อนหน้าเนาะจ้ะนี่ ของแกหัวแบบนี้สั่นกระดุดกระดิดอยู่ <laughs> อันนี้ของเฮาที่ไปขุดมาเมื่อเช้า ในที่ของเรานี่นะ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกโล40ถึง45บาทในห้าง แต่บ้านๆเฮาก็น่าจะบ่ขาดโลละ30 40คือกัน3โล100เนาะ
3 โล 100
มีหลายๆส่งพี่น้องนะพี่น้องได้บ่3โล100นี่พุ่นนะเดี๋ยวสิแบ่งนึ่งแล้วก็สิแบ่งทอด
น่า
อยากรู้เงาก่อนหน้าว่าน้ำหนักเท่าใดเอามาลองชั่งมึงดู เขามีสองหัวนี้นำเด้เนาะ
มีสองหัวที่แตกขึ้นมาที่มันคะ
แม่นบ่ นี่เนาะ
แน่นจ้ะ
สองหัวเนี่ยเนาะที่ว่าเขาดึงขึ้นมาแล้วมันหักค่ะอยากรู้ว่าเงาเมื่อกี้นี่จักกิโล
คือลอง
ลองชั่งเบิก
ขึ้นตาช่างเบิ่งก็ได้พี่น้องจ้า ใส่แนวใดแนวนอนบ่
วางเลยแนวใดก็ได้ โอ้4 โลถ้าได้สองหัวนี่ไปก็ยัน5 โล4 โลคุณนะ
4 โลเป๊ะ
4 โลเป๊ะแม่ถ้าโลละ40เท่าใดละ40 80 160 บาท ป้าดเงานี่ ถ้าว่าขายโลละ40เกือบ200เอาโลละ40 2 โลก็80 80บวก80เป็น160ถูกแล้ว เนาะ4 โล
แม่นจ้ะ
นี่ถ้าได้สองหัวนี่ไปก็ยัน5 โล
5 โล
เอาลองออกดูหรือว่าล่างใหม่ก็ได้เอาใส่น้ำกัน
นั่งใหม่ก็ได้นะ
อยากรู้น้ำหนัก
อยากรู้โอ้รวยรวยรวย
โอ้ ฉีกลง โอ้เกือบ5 โลอีหลีอีกหน่อยนึง แม่เจ้าตีว่า200เงานี่ ป๊าด แล้วมันมีกี่เงาเหรอทั้งที่เฮาถ้าเฮาปลูก ป๊าดพี่น้อง3 โล 100เด้อจองไว้เด้อสติ๊กมือแดงสิไปปลูกแล้วบุญนะ <laughs> ปีใหม่มันสิพอดีคุด เนาะเพราะว่า
แม่นจ้ะ
เฮาปลูกช่วงนี้ค่ะฝนก็ยังบ่เบิดเด้สะมันจึงสิได้น้ำฝนอยู่มันยังสิงามอยู่นะ
ฤดูมันน่าจะ3 เดือนเก็บเกี่ยว
เนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสาวติ๊กสิไปปลูกจ้ะตรงที่เฮาขุดก่อนหน้านี่แหละไปบัดนี้เดี๋ยวเฮาเอามันไปหนึ่งจ้ะเดี๋ยวก็แบ่งทอดน้ำจักหน่อยนี่ ฝานทอด แบบคือเฮาทำกล้วยฉาบนี่แหละจ้ะคิดว่าเพราะว่าทอดแบบเฮาทอด แบบนั้นน่ะมันต้องออกไปซื้อเครื่องทั้งแป้ง ทั้งเครื่องหลายๆอย่างทอดน้ำมันธรรมดานี่แหละจ้ะ อ่ะไป เอาไปนึ่งบัดนี้ ตอนนี้นึ่งแล้วจ้า เราติ๊กว่ามีแต่จะทำนึ่งอย่างเดียวจะพี่น้องย่านกินบ่ทัน อยากเฮ็ดเมนูอื่นกันทำทีละเมนู นี่ นึ่งแบบผ่าครึ่งหัวใหญ่กะ สำได้สำนึ่งกะนึ่งแบบทั้งหัวเลยจ้ะใช้เวลานานก็อย่าแต่ว่า มันสิแซ่บนึ่งทั้งหัว นึ่งกับเตา เตาฟืน เตาถ่าน รอจ้ะบัดนี้ รอเวลาสุก ตอนนี้คือจังฝนสิตกนี่แหละจ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อกี้นี้ลมแห้งแห้ง จักกะลมพัดเบิดแหละเพิ่นว่ามีลมมาก่อนฝนสิบ่ตก ตกบ่น้ออยากให้ตกเด้น้ำแห้งเลย มืดเขียวปัดมา มันมีแต่ลม อ่ะรอเวลาจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาตอนสุกนำกันเนาะจ้ะ อยากชิมคือกันนะว่ารสชาติจะหวานแค่ไหนสมคำล่ำลืออยู่บ่ พี่น้องก็โซนนำ นี่แต่หัวใหญ่ๆ นึ่งได้สักพักแล้วจ้ะ เปิดดู ขอดูหน้าตาหน่อย
ขอดูหน้าตาหน่อยขออนุญาตมันฮ้อนค่ะพี่น้องจ๋าหาไม่เกี่ยว
ใบไม้ค่ะนะข้างหลังอ่ะ
มันฮ้อนเลย
มาจับฝาหม้อ เปิดให้พี่น้องเบิ่งดู
ภาษีเออภาษีว่าได้เนาะ <laughs> ปึ๊บ โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวให้ ไอความร้อนหนีก่อน บ่เห็นหยังเลย
ไอความร้อนนี่ว่า
โอ้ย โอ้ยน่าจะสุกแล้ว
เป็นที่มา
เพราะว่า โอ้ย ไอความร้อนขึ้นให้ บ่เห็นหยังเลยอ่ะหามุมก่อน น่าจะสุกแล้วเอามาลงจัก อันดูค่ะเพราะว่าเปลือกมันนี่ แตกออกแบบร้าวออกเลยแบบนี้เลยอุ้ยน่ากินมาก
ให้แม่ลม
อุ้ย น่ะ เจเจเอาน้องอันดาบอก พร้อมกินแล้วพร้อมกินแล้ว
ต้องเรียกคนต้องเรียกเจเจมาชิมจ้า
เอา
confirm
หัวใหญ่ๆนี่ออกจากหัวดูไปหาแนวมาคีบบอกดูค่ะ เอาไปชิมดู พี่น้องจ๋าสนใจ3 โล 100เด้อ ผู้ใดสนใจนี่เฉพาะมันญี่ปุ่นเด้อจ้ะ มีจำนวนจำกัดเด้อไปทักมาก่อนหลังจากคลิปนี้สาวติ๊กสิรับไว้จัก 2-3 คนจ้ะไปทักมาก่อนผู้นั้นได้ เพราะว่าสาวติ๊กก็บ่แน่ใจว่ามันจะมีหน่อยมีหลายส่ำใดจ้ะสาวติ๊กสิไปคุดส่งแล้วจ้ะ ขายเพราะว่าเดี๋ยวพอผ่านช่วงนี้ไปเดี๋ยวแมงลงจ้ะมันเป็นแมงมันสิบ่แซ่บ3 โล 100บ่รวมส่งเด้อจ้ะเฉพาะมันญี่ปุ่นส่วนมันอันนี้หันบ่แน่ใจว่ามีหลายมีหน่อยส่ำใดสาวติ๊กยังบ่กล้ารับจ้ะแต่ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้มันหัวเหลืองๆนี่มันไข่นี่ก็ทักมาเด้อจ้ะ นี่แหละหรือว่าจะเอาคะกันก็ได้เด้อจ้ะ3 โล 100บ่รวมส่ง มีแต่หัวใหญ่ๆที่แน่ๆค่ะคุณนะ โอ้ยเดี๋ยวมาลองชิมกันจ้ะสาวติ๊กก็ยังบ่รู้ว่ารสชาติมันจะหวานส่ำใด เพราะว่าบ่เคยกินจักเทื่อ นี่แหละเทื่อแรก น่ากินขนาดเลย อ่ะ เดี๋ยวตักออก รอสักพักให้มันเย็นเดี๋ยวมาชิมกันจ้า ตักพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตักใส่จานเลยพี่น้องคุณนะหัวใหญ่ๆ ดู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  ความผุความเขาเอื้อนอย่างอะ ผง ถ้าเป็นบ้านสาวติ๊กค่ะ มันผุอะไรพี่น้องมันผง ภาษาบ้านเฮากับคุณนะโอ้ยน่ากินมากเลยพวก อันนี้ก็มันไข่ มันไข่ก็ลอกออกแบบนี้เลยเพิ่นบอกนี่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  ลอกออกแบบนี้เลยนี่ มาเดี๋ยวสาวติ๊กสิพาชิมจ้ะสาวติ๊กก็บ่เคยกินจักเทื่อเดี๋ยวให้น้องอันดาเป็นตากล้องให้จ้ะมื้อในวันเสาร์น้องอันดาอยู่บ้าน โอ้ยเล่นแล้วมาเข้ากล้องพี่น้องเอ้ยเป็นสาวแล้วบ่อยากเข้ากล้องเด้อมาเดี๋ยวให้
แม่เบิ่งสภาพเลยในเบิ่งก็บ่ได้
<laughs> เอานี่หลบไปก่อนมาเบิ่งมันเทศญี่ปุ่นนี่ นี่เอา เปลือกมันออกก่อน โอ้ยพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อ โอ้ น่ากินมาก นี่เด้อชิ้นนี่ชิมก่อน เป่าก่อนเด้ออันดับแรก มันร้อนมาก ละมุนในลิ้นเลย ทั้งหวานทั้งมัน มันคือแซ่บแท้เนาะ นะ ถ้าเผาไฟแห้งสิอีกอารมณ์นึ่งมันบอกพี่น้องอันนี้แบบนึ่ง พี่น้องบอกบวชก็ได้ แซ่บเลย มันก็ยังบ่เป็นแมงเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ สั่งกันเข้ามาเด้อจ้ะ แต่คือว่าหั่นแหละจักมันสิมีจักโลทักเข้ามาเบิ่งถ้าสาวติ๊กส่งให้ได้คู่คนสาวติ๊กก็สิส่ง3 โล 100บ่รวมส่งเด้อพี่น้องแซ่บขนาดเพิ่นว่าในห้างโลละ40ถึง45แต่สาวติ๊กเอา3 โล 100ค่าส่งก็บ่แพงดอกจ้ะ บ่เกิน40-50 บาทดอก แซ่บอีหลีดอ อ่ะบัดนี้ มาลองชิมมันไข่ นี่มันไข่ เหลือง มันไข่กับมัน แซ่บอีกแบบ คือทุกอย่างแซ่บมากเลย ละมุนลิ้นละมุนลิ้นแซ่บอีหลี แต่กล้องอย่างนั้นบ่
แต่ของบ่มักกินมัน
<laughs> แต่กล้องมากินเผือก
บ่มักเบิดเสา
อร่อยมาก อร่อยคนละแบบ แต่แบบนี้หากินบ่อยละ มันบอกว่าให้ทำแบบนี้ ปอกลงคือกล้วยนี่ เปลือกมันค่ะ จับแบบนี้แล้วโลกลง โลกลง ดึงออกแบบนี้ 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 แล้วก็จะเหลือแต่แบบนี้ นี่ แล้วเราก็กินแบบนี้ อร่อย
ลมพัด
อันนี้ก็เอาเปลือกมันออกก่อน ลงมือเลยเด้อช้อนส้อมบ่คัก มันยังบ่แก่ มันยังบ่มีเส้น แซ่บอีหลีหรอสมคำล่ำลือ กินแทนข้าวเลย คู่คำ มันแซ่บนี่แหล้ว กินเบิดนี่แหละบ่ต้องกินข้าวแล้วมื้อนี้ คนต้วนๆ นะ แซ่บ อันเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็พาคลิปก่อนหน้าพาพี่น้องไปขุดคลิปนี้พาพี่น้องมานึ่งมากินนำกันจากครั้งแรกของสาวติ๊กที่ได้ชิมแซ่บอีหลีสมคำล่ำลือจ้ะมันญี่ปุ่นเพิ่นเว้าค่ะสาวติ๊กก็บ่เคยกินได้ยินแต่ชื่อมันญี่ปุ่นญี่ปุ่น เคยกินแต่มันแก้วบ้านเฮาหรือมันเทศบ้านเฮาที่เป็นสีเหลืองไข่สีแดงเนาะประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะแซ่บเดี๋ยวสาวติ๊กสิขอตัวกินต่อเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวติ๊กนำเนี่ยเด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า